อน หนังสือเล่มนี้ผมกำลัง อ่านอยู่ นะฮะ มีทั้งหมด10 บท ผมอ่านไปได้ถึงบทที่9แล้วนะแล้วผมก็เริ่มเขียนลงไปในบล็อกแล้วนะ เป็นหนังสือที่ว่าด้วย PLC ทั้งหมดเลยครับ นะ ดีอย่างไม่รู้จะว่ายังไง นะคนเขียนชื่อริชาร์ดดูโฟกับภรรยาชื่อรีเบคก้าดูโฟนะแล้วก็มีคนเขียนร่วมอีก2 คนนะ เป็นในหนังสือแค่คู่มือนะ สำหรับที่จะ ใช้ PLC ได้อย่างเรียกว่ามีพลังอย่างถูกต้องนะ หลักที่สำคัญก็คือว่า PLC นั้นไม่ใช่ทำเฉพาะในกลุ่มครูครับ ไม่ใช่แค่ให้ครูเขารวมตัวกันแล้วเรียกว่า PLC บอกอันนั้นไม่ใช่ PLC ที่มีคุณค่ามีพลัง PLC ที่มีคุณค่านั้นผู้บริหารต้องเข้ามาหนุน ในโรงเรียนก็ผู้อำนวยการต้องมีจัดระบบหนุน นะแล้วก็เขตพื้นที่มีระบบหนุน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เกิดพลังนะฮะ แน่นอนฮะ PLC เฉยๆก็ไม่พอนะบางพอทำไปทำไปครูก็จะรู้ว่าทฤษฎีอันนี้เราไม่แม่นเนาะเราไม่มีความรู้ก็ต้องหาคนต้องไปเข้าหลักสูตรหรือว่าหาคน มาฝึกมาเข้าทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเฉพาะเรื่องเป็นเฉพาะเนื้อเรื่องไปนะครับ การสนับสนุน ของผู้บริหารเนี่ยก็คือว่า PLC เนี่ย นอกจาก ในกลุ่มเจอกันทุกอาทิตย์หรือทุกวันอะไรเงี้ยนะฮะคุยกันทุกวันนี้ก็อาจจะคุยกันแค่10 นาทีอะไรเงี้ยนะครับทุกอาทิตย์ก็อาจจะสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย คุยกันครั้งหนึ่งเนี่ยนะโดยมีเป้าหมายอย่าลืมนะเป้าหมายคือเด็กเรียนได้ดีขึ้น learning outcome นะแล้วก็ที่คุยกันเนี่ยก็นำไปสู่อันนั้น เสร็จแล้วมันจะมีผลงานดีๆผลงานดีๆเจอเคล็ดลับอะไรบางอย่าง อย่างนี้เนี่ยต้องมีการสนับสนุนให้ครูเนี่ยได้มีโอกาสไปแสดงไปแชร์ นะ ในเวลาเขามีเวทีระดับประเทศอะไรแบบนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ามีการจัดระบบ ICT เพื่อทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้ามจังหวัดได้ นะครับถ้าท่านใช้คำว่า PLC PBL เนี่ยเข้าไปใน YouTube นะท่านก็จะ ได้เยอะเลยนะครับที่จะดูเรื่องนี้ทำความเข้าใจ นะหรือเข้าไปใน Google ก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆก็จะเห็นนะครับก็ มีทั้งเนื้อหาและมีทั้งการฝึกอบรมนะการเป็นที่ปรึกษาอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ความรู้ที่เกิดขึ้นในการทำหน้าที่ครูทักษะเหล่านั้นเนี่ย จัดให้เป็นระบบหน่อยเนี่ยมันเกิดจะเป็นวิจัยนะครับ มันสามารถไปนำเสนอในวิชาการที่ประชุมวิชาการประจำปีครับในที่ต่างๆได้นะครับ ตกลงครูที่เอาใจใส่ลูกศิษย์เนี่ยนะสามารถที่จะใช้พลังของ 21st century skill แล้วก็การ KM นะครับ รวมกลุ่มกันนะเรียนรู้ จากการปฏิบัติของตัวเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดเป็น PLC นะฮะ ท่านที่ ต้องการตามที่ผมกำลังเริ่มตีความในหนังสือ Learning by Doing โดย Duflo เนี่ยก็เข้าไปในลิงก์อันนี้ได้นะ ที่ในเอกสารของท่านไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดเนี่ย จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย ที่ว่าง่ายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในพลังของความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยมีวิธีใช้มัน ไม่มีวิธีที่จะให้มันปลดปล่อยตัวเองออกมา พูดง่ายๆว่าเราไปกั้นมัน นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าครูเพื่อศิษย์อย่างที่ว่านี่ก็มีก็นี่ไงที่ชวนกันมาในห้องเนี่ย นะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะ นะมันแต่มันคงไม่ใช่ส่วนใหญ่ของประเทศเนาะนะแต่ก็มีไม่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะรวมตัวกันแชร์กันมีเวทีให้แชร์กันแล้วก็หาวิธีที่จะยกระดับขึ้นไปอีกแล้วก็ทำอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะทางเขตพื้นที่เนี่ยท่านผอ.เขตสุพรรณเนี่ยนะครับมา หาวิธีไปทำทั้งเขตอย่างเงี้ยก็จะขยับแล้วเขตอื่นบอกเฮ้ย โอ้ พอทำแล้วมันพิสูจน์นะ มันพิสูจน์ว่า learning outcome มันดีขึ้นจริงๆนะเมื่อวานนี้ผมเจออาจารย์ โอ้โหผมลืมชื่อคณบดี ศึกษาศาสตร์ขอนแก่นนะ อาจารย์อะไรคณิตศาสตร์ที่ทำเรื่องคณิตศาสตร์
ไมตรีอาจารย์ไมตรี
ไมตรี แกบอกของแกมีพิสูจน์แล้ว นะที่แกไปทำอยู่เนี่ยหลายปีนะแต่ทำหลายปีนะ บอก NT มันเคยผ่าน 11% ตอนนี้ 87 แกบอก เพิ่มจาก 11 เป็น 87 บอกโอ้อย่างนี้นะอาจารย์รีบเขียน รีบเขียนรีบเอาของจริงมาให้ดูทำยังไง นะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือของแกเนี่ยแกเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ครูใหม่วิธีของแก lesson study นะ ก็คือ PLC นี่เอง ก็คือ COP ครูนี่เองนะ แต่ว่าของเขาไปใช้คำของญี่ปุ่นไง นะไม่เป็นไร แซ่ไหนแต่ตระกูลไหนไม่สำคัญสำคัญตัวที่หลักการนะเอาเด็กเป็นหลัก นะ เน้นเป้าที่การเรียนของเด็กโดยครูก็เรียนรู้วิธีทำหน้าที่ครูให้เด็กเรียนได้ดีขึ้นเนี่ยนี่คือหลักแค่นี้เองนะต้องการให้เด็กดีขึ้นครูตั้งใจ ที่จะทำให้จัดการเรียนรู้ให้เด็กดีขึ้นโดยวิธีที่เอาการเรียนรู้ของเด็กเป็นหลัก ไม่ใช่การสอนของครูเป็นหลักแต่ครูเนี่ยออกแบบการเรียนรู้ แล้วก็คอยติดตาม เนี่ยแค่นี้หลักนะครับ ก็จะทำให้ เกิดผลอย่างที่ว่าได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ เราอยากจะเห็นที่มา2วันเนี่ยก็เพื่อปรึกษากันนะครับ เราอยากที่จะเห็นว่ามี PLC ครู ซึ่งครูที่เอาใจใส่เนี่ยที่เราเรียกว่าครูเพื่อศิษย์เนี่ยนะครับ ที่จะ มองอีกมุมนั้นก็ ให้เป็นแนวหน้าของการปฏิรูปการเรียนรู้ เพราะว่า PBL เนี่ยยังไม่ค่อยแพร่หลายที่จริงมีมานานแล้วนะ PBL เนี่ย นะแต่ว่าอยู่ในรูปโครงงานวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็คงมีโรงเรียนที่ใช้เนี่ยของครูใหม่เนี่ยก็มีนะครับเริ่มพัฒนาเนี่ยก็ใช้นะครับ แต่ว่าเราต้องการให้แพร่หลาย นะแพร่หลายเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่ PBL หรอก PBL เครื่องมือฮะเป้าหมายของเราคือเด็กมันเรียน แล้วมีทั้งความรู้และทักษะเลย ซึ่งเป็นปัญญาด้วยนะครับ มันโยงไปสู่ปัญญาด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เรียกว่าชีวิตครูก็เป็นชีวิตที่สนุกแล้วก็ มีความสุข นะมากขึ้นนะครับ ก็โดยมูลนิธิ ศรีสฤษดิ์วงศ์เนี่ย ก็เป็นพันธมิตร นะเป็น partner กับท่านนะครับในการจะขับเคลื่อนเป็น partner แบบไม่มีตังค์นะท่านต้องหาตังค์มาเองนะ นะเงื่อนไขคือทรัพยากรทั้งหลายท่านต้องหาเองทั้งนั้นแหละนะครับ โดย ทรัพยากรเมืองไทยตอนนี้มีอยู่แล้วครับ ที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขตพื้นที่การศึกษาไม่รู้เขาย่ออย่างนี้ป่ะนะผมเขียนเมื่อเช้าเนี่ยนะไม่รู้จะถามใครก็มั่วๆไปก่อนนะครับ เขตพื้นที่เนี่ยมีตัวอย่างแล้วนะพอเขตมานี่นะครับ สุพรรณเขต2นะครับ นะอย่าลืมนะฮะเป้าหมายเพื่อผลการเรียนของเด็กของลูกศิษย์นะเรารวมกันเป็น PLC เรียกว่าชมรมก็ได้ชุมชนก็ได้เครือข่ายก็ได้ครูเพื่อศิษย์ นะคือสิ่งที่เรา